ของเรานะครับคือการ ฝึกตาม คำสั่งยิงปืนประจำปีของเราตามที่เรา มีกระสุนในเครดิตของเรานะครับ ผมสอนในในสิ่งที่มันปฏิบัติเลยนะครับ ในการในการที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญเราก็ไม่มีเราจากชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ที่เราฝึกนานนะครับเมื่อเข้าแนวยิงนะครับแนวยิงเข้าแนวยิงตอนแรกนะครับก็จะถอดกระสุน ถอดซองกระสุนออกมา อยู่ประมาณนี้นะครับคือปืนนี่ปืนของเรานะครับ ตรวจปืน ตรวจอาวุธก่อนแล้วก็ แล้วก็ ห้ามไกลไว้นะครับห้ามไกลห้ามไกลไว้แล้วก็วางตรงนี้นะครับซึ่งเข้ามาแล้วนี่ หลักการของเราก็ตามที่เราดูกันอยู่แล้วนะครับ ปืน ทุกกระบอกนะครับเมื่อจับปืนขึ้นมานะครับต้อง ลึกเสมอว่าปืนเรามีมีกระสุนนะครับมีกระสุน มีกระสุนนะครับคือหลักการของเราก็จะแก้ปัญหาคือ ดึงคันหลังเพื่อที่จะตรวจอาวุธให้มั่นใจนะครับมีกระสุนแล้วก็ ปากกระบอกปืนของเรานะครับจะชี้ข้อสองจะชี้ไปยังตรงที่เราไม่ต้องการจะยิงนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อ ที่จะมีความปลอดภัยข้อที่สองนะครับข้อที่สามนะครับที่ นิ้วจะเข้าไปข้างในนะครับอย่าเข้าไปในโก่งไกของเรานะครับให้ให้คาบมันไว้นะครับคาบไว้ ข้อที่สี่เมื่อเราจะยิงนะครับถ้าเราจะไปยิงที่อื่นหรือไม่ใช่สถานีปืนเราเราลึกถึงเสมอว่าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังของของเป้าเนี่ย มันมีอะไรที่ ไม่พึงประสงค์จะยิงไหมนะครับ มีสี่ข้อนี้ซึ่งเราจะปลอดภัย นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดในเรื่องของการจับปืนนะครับเมื่อเราเข้าสนามยิงปืนแล้วเนี่ย การจับปืนที่มั่นคงนะครับ เราจับปืนมามือเรานะครับมือที่ถนัดนะครับพยายามดันขึ้นสูงเลยครับนี่ อัดเข้าไปตรงตรงสูงเลยนะครับ อัดเข้าไปตรงสูงเลยครับทำตามได้เลยครับ ให้สูงที่สุดเพื่อที่จะ มีความมั่นคงนะครับปืนรีคอยมันมามันมันมันดีดขึ้นสูงนะครับเราก็อัดขึ้นสูงไว้นิ้วชี้ไปทางโก่งไกนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราจับแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะมีช่องว่างช่องว่างของเราใช่ไหมครับเนี่ยช่องว่างที่เป็นที่เป็นเนี่ยเราใช้นี่ครับ มือเราเนี่ยอัดเข้าไปตรงนี้ นะครับอัดเข้าไป อัดเข้าไปกำ กำกำมือที่เรามือถนัดของเรานะครับ นี่หลักการคือกำกำไว้ให้มันแน่นนะครับ ให้พอมันแน่นเสร็จปุ๊บนะครับนิ้วโป้งของเรานะครับนิ้วโป้งของเราจะมาด้านเดียวชี้ไปด้านหน้า อย่าเอาขึ้นมาสูงถ้าขึ้นมาสูงปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บปืนมัน recoil มาปุ๊บ เป็นแผลเลยนะครับถ้าเอาขึ้นมาสูงอ่ะอย่างเงี้ยครับปืน recoil มาปุ๊บเป็นแผลเลย เลือดออกทันทีพยายาม พยายามเอามาให้ดีนะครับประมาณลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อยู่ข้างล่างของ ตัว recoil ตัวกลับมานะครับตัวตัวเลื่อนปืนกลับมานะครับทีนี้ แล้วก็นะครับ การ แล้วก็เรายืนพยายามยืนนะครับการยืน ปากกระบอกปืนชี้ยังเป้าหมายอยู่แล้วนะครับการยืนของเรานะครับพยายามยืน เหมือนกับที่เราจะเตะบอลหรือว่าจะชกมวยนะครับตั้งการ์ดนะครับยืนคือ ไอ้ด้านที่เราถนัดก็อยู่ข้างหลังเล็กน้อยประมาณสักสิบเซนประมาณนั้นนะครับยืนให้มันมั่นคงแล้วก็ย่อลงไปนิดนึงหลังตึงนะครับหลังตึง นะครับหลังตึงอย่างนี้นะครับปืนเรายกขึ้นมาชี้ไปด้านหน้านะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ดีดมาอยู่แล้วนะครับพยายามดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะปืน recoil ไม่กระโดดขึ้นมาอย่างนี้นะครับถ้าเราดันสูงเราก็นิดเดียวนะครับ จับให้มันคง เล็งนะครับเล็งให้ดีนะครับจับให้มันหลักการก็คือปืนนี่มันจะดีดมาอย่างนี้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราแบกครับ แบกศอกมานิดนึง มันก็จะ ไม่ไม่กระดกมากนะครับไม่กระดกมากพยายามทำตัวนี้ให้เป็นเหลี่ยมให้ได้แล้วก็ แบกออกข้อศอกนิดนึงนะครับแล้วก็การหลักการของเราเหมือนกับที่เราฝึกมาของทหารเราก็ กั้นลมหายใจนิ่ง เล็งจี้ ของปืนสั้นจะเล็งจี้อย่างนี้นะครับ ที่ผมยิงครั้งที่แล้วเล็งจี้อย่างนี้นะครับ เล็งจี้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆลากปืนนะครับลั่นไกพอกั้นหายใจลั่นไกค่อยๆมาปุ๊บ จนกระสุนมันออกไปเองอย่าไป ปึ๊บถ้ากระตุกปึ๊บเมื่อไหร่ปืนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทันทีนะครับกดค่อยๆกด กดค่อยออกมานะครับ กดเบาๆปึ๊บ เราไม่ต้องสนใจว่ามันยังไงเราเราไปมองที่กระสุนอย่างเดียวปล่อยมันลั่นไปเอง นะครับตัวนี้คือหลักการของมัน การยืนการเล็งการลั่นไก นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะทำอีกก็มี มีประมาณนี้ที่เราบอกกันนะครับแต่เราของเราเนี่ยยิงแค่หกนัดคุ้นเคยไหมเพราะว่าปืนเราเนี่ย มันไม่ใช่ประจำตัวของเราปืนของหลวงอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเล็งเสร็จปุ๊บเราเล็งตามหลักการของเรา เราเล็งจี้ปุ๊บ สุดท้ายเราก็จะไปเล็งไปดูที่กลุ่มกระสุนของเราว่าตกซ้ายตกขวา ในการยิงบันทึกแต้ม ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะยิงตกยังไงยิงซ้ายยิงสูงยังไงนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ยิงปรับเป็นการยิงเพื่อความคุ้นเคยให้รู้กลุ่มกระสุนเพื่อที่เราจะนำมายิงเก็บคะแนนในรอบต่อไป นะครับ อันนี้ก็บอกพวกเราก็ต่อไปให้เราพวกเราฝึกฝึกเลยนะครับฝึกในการเล็งเลยเพื่อความง่ายนะครับตั้งแต่เข้ามาปุ๊บออกครับเข้ามาปุ๊บ ส่วนปืนวางปืนต่อความสูงนะครับต่อความสูงแล้วก็ห้ามไกลไว้นะครับก็ตัวไข่ตัวมันได้เลย นะครับต่อไปก็ก็เดี๋ยวครับขึ้นยังไงครับ ผมต้องใส่ยังไง
ดึงดึงลงครับดึงลง ดึงลงแล้วกด ต้องติดโปรเจคเตอร์